Citrus Estate in the in district one hundred and the surgical journalist and distinguished guests. The uh, northeastern region of Thailand, transforming where almost on earning their income. The marketing being wanted and chased up blue indigo.
Like a red, kind of like a mineral paste.
Don Boy Village District about red where almost on
นะแล้วก็รวมทั้ง
มีให้ลูกให้หลานไปรับจากที่เจ้าฟ้าหญิงเจ้าฟ้าสิริวัณว
She said
กระบวนการ
Turning the indigo นี่คืออยู่ตรงไหนคืออะไร
ต้นครามนะคะ
So that's the indigo.
ธรรมชาติมันจะมีผ้ามันเลยได้ผ้ามันเป็นสีเดียว
This pattern of fabric. So like a stepping technique. Oh, so what gives it the pattern is the พี่สับสนไหม
ว่าเราต้องถามความรู้สึกของเด็กๆก่อนว่าเด็กๆแต่ละคนชอบ เราก็ต้องเอาตามใจของของวัยรุ่นก่อนเนาะวัยรุ่น
ดีไอไอเม็ดเม็ดน่ะ ตอนเดียวเนี่ยถาม
มีแบบเม็ดแล้วก็แบบผง
อืม กี่วันเราไปด้วยกันบอกว่า
กี่วัน
สีสีพระองค์ท่าน
โอ้ย
ไอ้ไอ้ผู้ว่าจะได้มีอยู่ตัวนี้บ่ โอ้
ตาหลอด
เออแล้วมาไงคิดไอ้คำท่าคิดเดี๋ยวขอไปดูก่อนข้าจะบอกว่าเดี๋ยวบ่คำแรง เข้มมากเลย
ถ้าเป็นเราเราจะเอาแค่สีฟ้าเอาสามหม้อ
ไม่คนแถวจะเอาไหมน้อยคุณโจบอกทำไมน้อยอย่างเดียว เราส่งไหมน้อยหมดเราค่อยจะช่วยมันมีแต่ก่อน
ไหมแบบนี้มันต้องมีตะปุ่มตะป่ำชอบไหมตะปุ่มตะป่ำ
ไม่
ใช่ใช่ใช่
ยังไงแบบอ้าวเรื่อง
อ่ะ ทาค่ะมีสี่หัว
ก็ใส่ถุงมือ น้ำคามนี่เอาไว้จังซี่ตลอดเลยบ่แม่ มันบ่บูดบ่เน่าบ่
เดินลงทุนเนี่ยเนาะเพิ่นไม่กลัวมือเปื้อนเนาะ
เพิ่นบอกว่าจะได้สัมผัสได้
ทดสอบ
อันนี้ไหมบ่แม่
ค่ะ
ไม่มันย่อมยากนะมันต้องลงหลายครั้ง
มาแต่กรมหม่อนใหม่
นี่เลยราชภัฏมากันละ
นั่นแหละผมจำภาพว่าพวกศรีสุพรรณเนี่ย
กรมหม่อนไหมสกลนคร
จะเข้ามา
น้ำแรกนี่นานแค่ไหนแม่
ห้านาที
สี่ห้านาทีมันต้องลง
เออ สไตล์การย้อมจะไม่เหมือนกันเนาะ
อันนี้เหมือนซักผ้า
คือตัวคาน้ำหนึ่ง
เขาก็ซบวงมันก็ได้ก็ถ้าเป็นฝ่าย
เราชอบแค่นี้เราก็ได้นะ
ได้
ได้ค่ะนะคะ
ใช่ แต่มันจะบางมันจะสีมันจะอ่อนมาก อืมคามสวย
งามไม่ได้นี่
แต่ถ้ามหนึ่งมสองมสามมัน
แปลก นี่ไม่เห็นโจก
โจกค่ะ
ให้ให้ออกซิเจนเข้าไปไง
อันนี้ไม่ต้องบอก
เมื่อใดสิย้อมจังบ่โจก
คืออยากรู้ว่า
เมื่อใดบ่ได้ย้อมจังมาโจกขึ้นโจกมันเป็น
ถ้าไม่โจก
ฟองค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เขาใส่อะไรแต่ที่แน่เราขาวเราชัวร์
สันบอกว่าคือสูตรเนาะสูตร <coughs> สูตรท่านผู้ว่าเนาะ วิทยาจันสลอมนะเพิ่นใส่ปูนหลายค่ะเพราะสันเอามาทอนมาทอนมันสิบ่จับค่ะ
เขาบ่ฮู้จักว่าแม่เว้าประสดอ่าแล้วเลยเว้าอัน เอ้าเท้ากินแล้วก็เท้าไป ไปแล้วก็ไม่บอก เห็นที่บอก เดี๋ยวอาจารย์
ป้ายบอกคนเด้อ
ที่จะอันปลาเล็กเพิ่นเว้า น้ำมูกล่ะ หมูมา บานหมูบาน เดี๋ยวกว่าเขาจะคิดได้เนาะอาจารย์ แต่ก็คิดได้คือบุญเฮา
ไม่เท่านี่ ก็เป็นที่เงินที่เรา
ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดมาเลยมากค่ะสำหรับลายนี้จะชื่อว่าลายดอกซ่านนะคะ สีสวยค่ะ
ด้วยมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้เสด็จมานะคะ
ได้ พัฒนาในการทอผ้าและก็ย้อมผ้า รวมทั้ง
คู่ที่สองขึ้นมาเลยครับ เชิญคู่ที่สองเลยครับคู่ที่สองท่านพิสิทธิ์ท่านพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและท่านสุภัตราแร่ทองครับภรรยาของท่านพิสิทธิ์แร่ทองครับวันนี้มาในชุดสบายๆหลังจากไปขับเครื่องบินกินโคขุไม้นะครับช่อดอกไม้ทุกช่อเลยนะครับการและเอกชนนะครับขอเชิญทางสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ปศุสัตว์จังหวัดนะครับพลังงานจังหวัดและ เชิญที่กลางเวทีเลยครับท่าน วีระฤกษ์วณิชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกล ท่านหนึ่งนะครับอันนี้มาแปลกเลยครับมาแบบกึ่งๆคาวบอยท่านรองแชมป์นะครับท่านรองสราวุธจังหวัดสกลนครครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ทั้งสี่ท่านและท่านปลัดสุวรรณจูทะนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และคุณทิพวรรณสุวรรณจูทะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านภูลสมบัติติงกันตพัฒน์ติงมหาอินทร์ นี่เป็นตัวแทนของสาธารณสุขจากที่ชุดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เชิญบริษัทขึ้นมาเลยสาขานิเทศศาสตร์นะครับชุดที่ใช้เดินแบบในวันนี้เป็นชุดจากโครงการการสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยหรือภาษาอังกฤษบอกว่า Cultural Identity สุโขทัยซึ่งเป็นโครงการของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมร่วม มีอาหารให้รับประทานอยู่พอสมควรนะท่านบจบอกอย่างนั้น ฟินาเล่ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ